วันนี้นะฮะเราจะทำการมาลองเล่นสร้างห้อง1-1ดูนะครับ หัวแตกมาจากฟาเกิล โอ้ย airdrop เอ้า สวัสดีจ้าทุกคนโอ้โหเดี๋ยวนี้ OP ปิดเปิดคลิปแบบสวัสดีจ้าแล้วฮะทุกคนคืออยู่วันนี้นะฮะเราจะทำการมาลองเล่นสร้างห้อง1-1ดูนะครับก็เดี๋ยวคลิปในวันนี้นะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ขอคนละ1ไลค์กันด้วยนะเฮ้ยทุกคนว่าก็ว่าไปเสื้อเลดไลท์แบบเอซุสเนี่ยก็ใส่เข้ากับกางเกงตัวนี้เหมือนกันนะเนี่ยวันนี้เราจะกลับเข้ามาสู่วงการสร้างห้องไฮไลท์เน้นด้วยนะว่าไฮไลท์เรียกว่านับเป็นเวลานานมากๆที่ผมไม่ได้มาเหยียบวงการไฮไลท์เลยรอคนเข้ามาทุกคน
2,000 years later.
โตนักแข่งว่ะอ้าวไม่ใช่โตอันนี้ใครแรงบอลด้วยจะเจอโป๊เปล่า มาเข้าสู่ Garena Free Fire คลิปนี้ OP จะโดนตบหรือจะโดนศัตรูตบนานๆทีมาเล่น Garena Free Fire ทั้งทีเราต้องจัด skill เล่นแบบนักแข่งแต่ละ skill คือเอาไปเล่นปืน AR ได้ดีมากๆเลยนะแต่ไม่ควรเอามาเล่น 4B ไม่ควรเอามาเล่นสร้างห้องกับ 4v4 เล่นหรือ 4v4 ก็น่าจะพวงไปด้วยว่ะ อุ้ยรุนงานมา Woodpecker ไปยิงกี่เมตรวะน่ะโอ้ shit หัวแตกมาจากปาเกิล หัวแตกมาจากปาเกิล เขาเรียกว่าสเต็ปอะไรนะสแนปดีลอยโนเรื่องโกงเรื่องเกมนะ OP double one อยู่แล้วไอ้น้องมาเราลองมาเล่นกับปืนที่ไม่ถูกชะตากับผมมากที่สุดก็คือปืน Woodpecker ปืน Woodpecker เนี่ยผมบอกเลยว่าตั้งแต่มันเข้ามาในเซิร์ฟ Free Fire เนี่ยผมบอกเลยว่าผม โคตรไม่ชอบเลยคือปืนอะไรที่ต้องแบบว่างัดเบาๆเนี่ยผมจะไม่ชอบมากๆเลยอย่างเช่น Woodpecker เนี่ยงัดเบาๆมันถึงจะเข้าหัวนะแต่ Desert มันต้องงัดแรงๆใช่ปะล่ะเพราะว่า ผมเป็นคนเล่นงัดแรงด้วยมั้งผมเลยไม่ค่อยชอบกับปืน Woodpecker เวลาผมงัดแรงเกินไปมันก็แบบไม่เข้าหัวยิงเลยหัวและเป็นบ่อยด้วยเกมนี้เราจะลองเล่น Woodpecker ดูนะฮะว่าเราเนี่ยจะยิงหัวได้กระเป้า airdrop เอ้า airdrop ทับหัวตาย เอ้าอยู่ๆก็หัวอยู่ๆก็ตุเย่เป็น fucking เยีย อะไรครับเนี่ย เดินงงๆก็เดิน airdrop ทับหัวตายเลี้ยวงงเบย อ้าวไอ้หนุ่ม เล่นนักแข่งเลยเหรอ เล่นนักแข่งเลยนุ่ม
ไม่ได้แดก
เล่นนักแข่งเลยเหรอ ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมเฮ้ยหรือว่าข้างหลังวะ โยนเกมเหรอเฮ้ย เอาเฮ้ยโยนเกมอ่ะปิงเหรอเพื่อนในปิงเยอะอ่ะแล้วเลือก skin ปืนเลือกปืนมาแบบเดียวกับเราเลยอ่ะทุกคนแต่ทุกคนมีความคิดเหมือนกันหรือเปล่าว่าคลิปผมมัน เหมือนภาพจะชัด rerun เหมือนภาพจะชัดขึ้นอันนี้คือเหมือนความรู้สึกส่วนตัวนะหรือทุกคนไม่รู้สึกแต่ผมเหมือนมีความรู้สึกว่าภาพมันชัดมั้งมาเดี๋ยวเราลองเล่นสลับปืนยิงดูนะเมื่อกี้เขาน่าจะโยนเกมนะแล้วเขาก็ อาจจะโดนแม่ใช้ล้างจานอยู่นะตอนนี้เลยให้น้องบอทผู้น่ารักเล่น โอ้โหปืนยิงโคตรรัวเลยน้องบอดเอ้ย อันนี้คือเรามาเล่นแบบซ้อมกันแล้วใช่ไหมเนี่ยมันโยนเกมแล้วผมเล่นกับใครอ่ะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลยเนี่ย ไอวอมีตั้งดีเลยด้วย เอ้ยเดี๋ยว หัวแตกก็แผนนี้ปืนชนะละ3 เกมบอกคือแผนนี้ผมรู้สึกว่า ปืน Desert มันยิงไม่เหมือนแผนเก่าหรือเปล่าวะคืองัดหัวเมื่อก่อนปืน Desert งัดหัวปึ๊กเดียวมันได้ใช่ไหมแต่นี่เหมือนว่ามันต้องลากลงนิดหน่อยแต่แผนที่แล้วผมก็ลากลงนะเว้ยแต่แผนนี้เหมือนว่าต้องลากขึ้นยาวๆมั้งมันถึงจะเข้าหัว 100% อะไรเงี้ยใช่ป่ะทุกคน ช่างไปเลยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องลากหัวแบบตรงๆยาวๆเลยมันถึงจะเข้าหัวนะแค่ก็คลิปทั้งหมดภายในวันนี้มีเพียงแค่นี้เอาเป็นว่าไว้เจอคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปภายในวันนี้มีเพียงแค่นี้นะครับทุกคน see you ครับผม